สวัสดีค่ะนักเรียนมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงที่2แล้วนะคะที่เราได้มาเจอกัน ครูผู้สอนนะคะคุณครูปานจิตรอดภัย วิชาดนตรีนาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่5หน่วยที่1เครื่องดนตรีบรรเลงจังหวะและทำนอง ค่ะในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนในเรื่องของเครื่องดนตรีไทยนะคะวันนี้เรามาเรียนในเรื่องของเครื่องดนตรีสากลกันบ้างนะคะก็คือเครื่องดนตรีสากลที่ใช้ทำจังหวะและทำทำนองนั่นเองนะคะ เครื่องดนตรีสากลแต่ละประเภทมีรูปร่างลักษณะและวัตถุที่ใช้ทำเครื่องดนตรีต่างกันนะคะเมื่อเรานำมาใช้บรรเลงจึงมีอารมณ์ แก่ผู้ฟังต่างกัน อันที่หนึ่งนะคะเครื่องดนตรีประกอบจังหวะมาดูซิว่าจะเหมือนกับเครื่องดนตรีไทยไหมคะ เครื่องดนตรีที่มีเสียงเฉพาะไม่สามารถบรรเลงเป็นตัวโน้ตได้ เหมือนกันเลยใช่ไหมคะนักเรียนเหมือนกับเครื่องดนตรีไทยเลยก็คือเป็นเสียงเฉพาะไม่สามารถบรรเลงเป็น เสียงตัวโน้ตได้นั่นเอง อันแรกเลยนะคะนักเรียนกลองเบส อันนี้ใช้ตีเน้นย้ำจังหวะเพื่อให้เกิดความหนักแน่น อันนี้ก็คือหน้าตาของกลองเบสนะคะ ต่อไปค่ะ ฉาบ เอ๊ะเหมือนฉาบดนตรีไทยไหมคะนักเรียนมาดูกันค่ะ เป็นไงคะหน้าตา คล้าย นะคะคล้ายแต่ว่า ฉาบของดนตรีสากลเนี่ยมันจะแยก ไม่ได้อยู่ติดกันนะคะแล้วก็มีที่ใส่มือตรงนี้นะคะเวลาเราจะเล่นก็ต้องเอามือสอดเข้าไปตรงนี้นะคะอันนี้ใช้ตีควบคุมจังหวะของดนตรีสากลนะคะ ต่อไปไซโลโฟน นะคะ หน้าตาเป็นยังไงมาดูกันค่ะ อันนี้คือรูปร่างหน้าตาของไซโลโฟนนะคะ หรือ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าระนาดฝรั่งนะคะอันนี้ก็จะใช้คุมจังหวะของเพลง ต่อไปกลองทิมพานี มาดูหน้าตากันค่ะ อันนี้คือลักษณะหน้าตาของกลองทิมพานีนะคะ ใช้ตีคุมจังหวะของเพลงเหมือนกันนะคะ ต่อไปกลองสแนร์ กลองสแนร์ก็คือใช้ตีควบคุมจังหวะแล้วก็ทำนองของเพลงนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะกลองสแนร์ วงดุริยางค์ของโรงเรียนเราก็มีนะคะนักเรียน ประเภทที่2นะคะก็คือเครื่องดนตรีประเภทดำเนินทำนอง มาดูหน้าตาของเครื่องดนตรีสากลนะคะว่าจะเป็นยังไง เครื่องดนตรีประเภทดำเนินทำนองนะคะก็คือเครื่องดนตรีที่สามารถบรรเลงเป็นเสียงตัวโน้ตได้ ก็คือสามารถบรรเลงเป็นโดเรมีฟาโซลาทีโดได้นั่นเองนะคะ อันแรกเลยนะคะเปียโน เป็นเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้ว อันนี้นะคะเปียโน ก่อนจะเล่นนะคะนักเรียนก็จะต้องเปิดฝาตรงนี้ขึ้นแล้วก็จะมีที่ให้เหยียบ ตรงนี้นะคะ อันนี้ตรงนี้เราเรียกว่าลิ่มนิ้วนะคะนักเรียนตรงที่เราใช้กด นักเรียนเรียนคีย์บอร์ดนักเรียนก็คงจะพอทราบแล้วนะคะ ต่อไปออร์แกนนะคะอันนี้ใช้บรรเลงเพิ่มความอ่อนหวานไพเราะให้กับทำนองเพลง หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะออร์แกนจะคล้ายกับเปียโนนะคะ อันนี้ เขาเรียกออร์แกนรุ่นโบราณนะคะ สมัยนี้เราก็จะเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่นักเรียน เคยเล่น ในห้องคีย์บอร์ดนั่นเองนะคะ ต่อไปไวโอลิน ไวโอลินมีเสียงดังแหลมแล้วก็เล็กกังวานนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ไวโอลินนะคะมีสาย4สายแล้วก็มี คันชักเหมือนกับซอของไทยนะคะ ต่อไปเชลโล เชลโล ตัวของเชลโลนะคะมาดูตัวรูปร่างหน้าตากันก่อน นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า เหมือนไวโอลินแต่ ขนาดใหญ่กว่าไวโอลินนะคะเชลโลเนี่ยเวลาเราบรรเลงนะคะมันจะมีคันชักเหมือนกันนะคะเวลาเราบรรเลงเราไม่สามารถนั่งบรรเลงได้นะคะเพราะว่ามันมีขนาดที่ใหญ่ เวลานักเรียนบรรเลงเชลโลนักเรียนต้องยืนนะคะยืนแล้วก็จับเครื่องตั้งที่พื้นนะคะแล้วก็ ใช้สีบรรเลง อันนี้ก็จะมีเสียงทุ้มต่ำนะคะสำหรับเชลโล ต่อไปกีตาร์ นักเรียนหลายคนอาจจะเล่นเป็นนะคะ เพราะเด็กสมัยนี้ เรียนรู้เร็วนะคะเรียนรู้เร็วสามารถ เล่นกีตาร์โปร่งอันนี้เราเรียกกีตาร์โปร่งนะคะนักเรียนกีตาร์มีทั้งกีตาร์โปร่งแล้วก็กีตาร์ไฟฟ้านะคะแต่ที่คุณครูนำมาให้ดูวันนี้ก็จะเป็น กีตาร์โปร่งนะคะ จะมีสายด้วยกันทั้งหมด6สายนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการดีดนะคะก็จะใช้ปิก นะ บรรเลงได้หลากหลายอารมณ์นะคะสำหรับกีตาร์ ต่อไปนะคะแซกโซโฟนอันนี้ใช้เป่าทำนองสดใสนุ่มนวลนะคะเสียงของมันจะไพเราะ อันนี้ก็คือหน้าตาของแซกโซโฟนนะคะ เสียงอ่อนหวานนุ่มนวลมากเลยนะคะถ้าใครเคยได้ยินตรงนี้เรียกว่า ปากนะคะปากทำ แซกโซโฟน ต่อไปคลาริเนตนะเสียงของคลาริเนตก็จะกังวาน ทำให้ทำนองเพลงมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ อันนี้หน้าตาของคลาริเนตนะคะ อันนี้ก็ตัวของคลาริเนตก็จะทำจากพลาสติกนะคะและผสมด้วยโลหะ ต่อไปฟลุตอันนี้ใช้เป่าสอดแทรกทำนองเพลง อันนี้คือหน้าตาของฟลุตนะคะฟลุตตัวเครื่องทั้งหมดทำจากโลหะหมดเลยนะคะ ทรัมเป็ต อันนี้ใช้เป่าทำนองเพลงให้มีความสดใสและมีอำนาจ หน้าตาของทรัมเป็ตนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่ากำพวดนะคะนักเรียนตรงปากที่เป่านะคะและจะมีปุ่มกดด้วยกัน3ปุ่มตัวเครื่องทำจากทองเหลืองทั้งหมดเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนสำหรับเครื่องดนตรีสากลที่ใช้ทำจังหวะและทำทำนอง จำง่ายๆเหมือนกันเลยเหมือนกับเครื่องดนตรีไทยเลยนั่นก็คือ ถ้าเป็นเครื่องที่ใช้ทำจังหวะไม่สามารถบรรเลงเป็นเสียงตัวโน้ตได้ก็คือจะมีเสียงเฉพาะเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นทำทำนอง ก็จะ สามารถบรรเลงเป็นโดเรมีฟาโซลาทีโดนะคะเหมือนกับดนตรีไทยเลยถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะเดี๋ยวนักเรียนมาทำแบบฝึกหัดเลยนะคะนั่นก็คือให้นักเรียนเขียนแผนผังเครื่องดนตรีสากลที่ใช้ทำจังหวะและทำทำนอง ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะนักเรียน